โรงเรียนวัดบางโปรงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต1ที่ตั้ง 10 หมู่ 2 ตำบลบางโปรง จังหวัดสมุทรปราการ
การพัฒนาระบบการบริหารจัดการแบบ WBP 5G MODEL
จุดประสงค์และเป้าหมาย 1. เพื่อพัฒนาระบบบริหารจัดการโรงเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. เพื่อพัฒนาตามมาตรฐานตัวชี้วัดของโรงเรียนตามนโยบาย
โดยมีค่าเป้าหมายเชิงปริมาณร้อยละ 90
เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. เพื่อพัฒนาระบบบริหารจัดการโรงเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. เพื่อพัฒนาตามมาตรฐานตัวชี้วัดของโรงเรียนตามนโยบาย
3. นักเรียนได้รับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และตระหนักถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
กระบวนการและขั้นตอนการดำเนินงาน
การออกแบบผลงานและนวัตกรรม
การดำเนินงานตามกิจกรรม ประสิทธิภาพของการดำเนินงานและการใช้ทรัพยากร
กิจกรรมที่ 1 งานบุคลากร 1.1 มุ่งเน้นพัฒนาทีมงานบุคลากร โดยการวางแผนอัตรากำลังให้เหมาะสมกับงานตามหน้าที่
1.2 สร้างความรู้ความเข้าใจให้บุคลากรทุกฝ่าย 1.3 สนับสนุนส่งเสริมให้บุคลากร เพิ่มพูนความรู้ความชำนาญการในหน้าที่ของตนเอง
1.4 ปลูกฝังจิตสำนึกให้ทุกคนยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
1.5 ประเมินผลการทำงานโดยใช้มาตรฐานการจัดการศึกษาชาติ
กิจกรรมที่ 2 งานวิชาการ
2.1 มุ่งเน้นพัฒนาทีมงานวิชาการ โดยการวางแผนอัตรากำลังให้เหมาะสมกับงานในหน้าที่
2.2 สร้างความรู้ความเข้าใจให้บุคลากรฝ่ายวิชาการทำงานตามแนวทางหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
2.3 สนับสนุนส่งเสริมให้บุคลากรฝ่ายวิชาการเพิ่มพูนความรู้ความชำนาญทางวิชาการอย่างหลากหลาย
2.4 สร้างความรู้ความเข้าใจให้บุคลากรฝ่ายวิชาการทำงานโดยยึดการปฏิบัติตามแนวทางหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
2.5 ประเมินผลงานทางวิชาการ โดยใช้มาตรฐานตามตัวบ่งชี้การจัดการศึกษา
กิจกรรมที่ 3 งานงบประมาณ
3.1 มุ่งเน้นพัฒนาทีมงานงบประมาณ โดยการวางแผนอัตรากำลังให้เหมาะสมกับงานในหน้าที่
3.2 สร้างความรู้ความเข้าใจให้บุคลากรฝ่ายงบประมาณ การทำงานตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
3.3 สนับสนุนส่งเสริมให้บุคลากรฝ่ายงบประมาณ เพิ่มพูนความรู้ความชำนาญในหน้าที่ของตนเอง
3.4 สร้างความรู้ความเข้าใจให้บุคลากรฝ่ายงบประมาณ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
กิจกรรมที่ 4 งานบริหารงานทั่วไป
4.1 มุ่งเน้นพัฒนาทีมงานโดยการวางแผนอัตรากำลังให้เหมาะสมกับงาน
4.2 สร้างความรู้ความเข้าใจให้บุคลากรทำงานตามหน้าที่
4.3 สนับสนุนส่งเสริมให้บุคลากรเพิ่มพูนความรู้ความชำนาญในหน้าที่ของตนเอง
4.4 สร้างความรู้ความเข้าใจให้บุคลากรทุกฝ่าย
4.5 ประเมินผลการทำงานโดยใช้มาตรฐานการจัดการศึกษาชาติ
ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ
ระบบบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย ได้รับการพัฒนาที่สูงขึ้น และพัฒนาตามมาตรฐานตัวชี้วัด